อื้อหือ กระเทียมดีกว่ากูว่า
เปรี้ยวไง
เปรี้ยวกว่าหม่ำอีกอะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนโนแม่แซมไซคูนะคูใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญดิงจา
ับ
วันนี้อาหารอเมริกันเลยเหรอ
ฮะ
อาหารอเมริกันเลยเหรอ
Yeah, yo, what's up, man?
แม่นี่ นี่เจ้านะ
Sausage, sausage. อันนี้คืออะไรอ่ะ
มัมมัม
มัม
มัม
มัมมารุโจ ภาษาสวย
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 Yeah.
เออ
จำบ่ได้
จำบ่ได้
เด้อ
เอ้ยแต่ว่า
เอ้ยพูดง่ายนะ
หัวทองกินอเมริกันเข้าอยู่เนี่ยหัวทอง
เด็กเด็กเมกัน เมื่อก่อนอยู่แถวนี่อะไรนะ โฮมทาวน์ใช่ไหมเราอะ
ผมทำรู้
โฮมเลส
เด็กโฮมทาวน์ไม่ ไอโฮมทาวน์ตรงนี้เนี่ยเคห้าเนี่ย ใช่ไหม
อยู่ใส่ผมเท่าอยู่ใส่
อะไรนอกเรื่องกันเละเทะหมดแล้ว
โอ้
เอาแนะนำเข้าอาหารวันนี้หน่อยมีอะไรบ้าง
อ่ะ
อ้าวเนี่ยอันเนี้ยคือหม่ำเนื้อ
คืออะไรคืออะไร
ซึ่งวันนี้เราสั่งมาแบบสองอย่าง
เออ
อย่างแรกก็คือเนื้อล้วนนี่เป็นอย่างนี้ เป็นแท่งๆนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูทีหลัง อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อผสมตับซึ่ง
อันนี้เด้
เหมือนเบอร์เกอร์เหมือนเบอร์เกอร์
นี่เขาจะมาเป็นลูกๆ เป็นกลมๆอย่างนี้เลย
กลมๆ ใช่ใช่
อ่า
เป็นใครมาเป็นใครเล่นปะ
อ่ะ
เออ นั่นแหละ ทรงนั้นแหละ
เขาเรียกว่าหม่ำพก
ฮะ
หม่ำพกลูกกลมๆอ่ะหม่ำพก
หม่ำครก
มัม
พกอ่ะพกอ่ะ
มัมพก
หม่ำพก
พกไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ ปกติก็ไม่เคยพกกลมๆนะ ปกติพกเป็นแท่งๆ
มันต้องไปคู่กัน
เออใช่มันต้องไปคู่กัน
อืม อ่ะ มาพูดถึงรสชาติ
เดี๋ยวลองซิมดูกันนะ
ภาษาสวยเรียกว่า
อ่ะลองลองชิมดูก่อน
สาสวยจำไม่ได้ยังวะ
ภาษาอีสานเรียกว่าหม่ำ
มัม
ภาษาสวยก็หม่ำ
เป็นไงรสชาติ อันนี้เนื้อล้วน
อืม
เป็นไง
เปรี้ยว
สม แล้วก็
เปรี้ยวกำลังดี
มีกลิ่นไอ้กระเทียม
อืม
อืมเครื่องเทศ
มีกลิ่นเทียมมากอืม
เฮ้ยขิงดองตามมา
หอม
ไหนมาลองชิมอันนี้อยากจะรู้
อืม
อ๋อลืมลืมลืม
เมนูนี้พลาดไม่ได้แล้วสำหรับคนกินเนื้อ
ลืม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 
มีกลิ่นใช่ไหม
มีกลิ่นเนื้อเนื้อ
ไม่มีไม่มี
กลิ่นเนื้อ
หมายถึงเพื่อน
อ๋อเพื่อนมีกลิ่น
กลิ่นเนื้อ
เราเล่นเราเล่น
น้อยมาก
โอ้โหสัตว์อ้าด้วยอ้าด้วยไอ้ฝั่งนี้อ้าใส่กูไอ้ฝั่งนี้ยกแขน
ว่าไงพี่
มีกลิ่นยัง
มี
มันเป็นกลิ่นเนื้อใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ไม่กลิ่นกลิ่นเนื้อ
กลิ่นเปรี้ยวอ่ะ
เอ้ยอธิบายให้คนดูเขาเข้าใจหน่อยบางคนเขาไม่
เปรี้ยวนี่คือ เปรี้ยวนี่คืออะไรตัว
อ๋อ
เคยกินหม่ำอย่างนี้
หน่องเหรอ
เนี่ยหม่ำเนื้อก่อนที่เป็นเนื้อก่อนนะ
อ่า
อ๋อกลิ่นมันไส้กรอกอีสาน
อืม
ใช่ อันนี้เป็นแบบทอดด้วยใช่ไหม
ใช่
ทอด
ทอดแล้วเราเอาไปอบไร้น้ำมันอีกรอบ
อืม อืม
ว้าว
เฮ้ยแต่อันนี้ แซ่บกว่าที่ว่าไปซื้อไปซื้อกินอยู่ข้างทางนะ
มันมันไม่ใช่เหมือนไส้กรอกข้าวนะ
อืม
มันเป็นแบบเนื้อล้วนนะ
กินเป็นน้ำหม่ำอ่ะ
American breakfast
นี่
อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองแบบผสมตับ
มิสแตงกวาดอง
เฮ้ย
อเมริกานี่
เออไอ้กา
ตายอร่อยป่ะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอยู่
เดี๋ยวมีอยู่ความโตนะเว้ย
อร่อย
เฮ้ยตบด้วยแตงกวาดองเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวชนเปรี้ยวเลยนะ
อืม
อืมอร่อย
อืม
อือหือ กระเทียมดีกว่ากูว่า
เปรี้ยวไง
เปรี้ยวกว่าหม่ำอีกอะ
แอมเนี่ยเราเออ
ลูก ลูกกลมๆไอ้หม่ำพกนี่มันคือผสมตับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แน่นกว่า
ใช่ เอาไหม
ทำไมนะ
รสชาติมันแน่นกว่า
แน่นกว่าเหรอ
อ๋อตับมันนัวเด็
เออเออ เออ texture มันแน่นมันแน่นกว่าเนื้อมันแน่นกว่า
แม่อันนี้อันนี้อร่อยนั่นแหละนี่ไง
เนื้อแน่นกว่า
เนี่ย
แต่ว่าอันนี้มันจะมัน
มันเป็นเนื้อทั้งหมด
อันอันนี้มันจะออกทรงแบบนุ่มๆด้วยน้อง
กินกระเทียมตาม
นุ่มๆ
เออ
สูตรไปด้วย
แน่นๆเออแต่แต่มันจะแน่นๆ
อันนี้จะออกแบบนุ่มๆอืม
กินกระเทียมไปด้วยดิ
ถ้าถ้าเป็นเนื้อล้วนเนี้ยมันจะร่วนๆหน่อย
ไปเอาปิงออกจากหลังสำราญนี้
แมน มันก็จะแข็งในจังน้อยไง
อ่าใช่
เนี่ยทำไมมันวุ่นวายจังวะ
ไม่รู้ ไม่
วุ่นวายกันจังเลยวะ
ปิง
ก็สามคลิปก็สามแก้วแล้วไง
สามแก้วเริ่มเริ่มมึนๆกันแล้วเนี่ยนะ
โอ้นี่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 ตับ
อะไรอะไร
ตับเป็นชิ้นเลยนี่เห็นไหม้
เฮ ย
นะ
เฮ้ย
นี่นี่ตับเป็นชิ้นเลยนี่
นี่อุ้ยคนรีวิว
แสดงว่าประหยัดเนื้อนี่หว่าใส่ตับเยอะเนี่ย
แต่แต่แต่เจ้าเนี้ยเสียง
ชัวร์เลย
ไม่ถึง
เดียว
เฮ้ยแต่อร่อย
มันกลิ่นเปรี้ยวมันเยอะไปหน่อย
แอมแอม
มันมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาแหละอีคิดว่า
กิน กินมัม
อืม
กลิ่นกลิ่นเปรี้ยวอ่ะกลิ่นเปรี้ยว
มันขึ้นอยู่กับคนกินนะเนี่ย
มันขึ้นมันกูนั่งอยู่ข้างหลังไง
อืม
เฮ้ย
แอม
ตอนแรกข้านึกว่าจะเปรี้ยวเล่นๆสัตว์เปรี้ยวจริง
อย่างน้อง เปรี้ยวเปรี้ยวนี่บ่
ไม่ใช่มันเนี่ย
บ่
เฮ้ยรายการอาหารแหมเป็นมูลี่นะ
หยอกหยอก
ไม่ยอม
หยอกมึงมานั่งไหม
หยอกหยอก
โอ้พี่ดอกมันตกพริกไปหลายเม็ดแล้วนะวันเนี้ย
ต้องลองแบบ สอดไส้
อร่อยไหมเจ๊
ทอร์นาโดเนี่ย
มันเหมือนไส้กรอกว่ะ
ได้
มันก็อร่อยนะ
ลองลองลูกโดดดู
คล้ายๆกับไส้กรอก
เป็นยังไง
อืม
ยุงกัด
อืม
แต่
กินกับพริกอร่อย
อ่ะเดี๋ยวเอากระเทียมนี่นะ
ได้ไหม
รสชาติพอดี
กระเทียมนะพริก
ลองทำไมยุงกัดกันเยอะแยะหมดอ่ะ
อืม
เนี่ย
ผมไม่ได้อดทนอยู่พี่
รสชาติตัวว่ามันมันมันคล้ายกับไส้กรอกมันบ่
อืม
แต่ว่ายำเฮากินลงไปแล้วเฮายำแบบเคี้ยวลงไปแล้วแบบ
อืม
อืม
มันสิบ่คือกันกับไส้กรอกเลยคือว่าเพราะว่ามันมันสินัวกว่า
ทำไม อืม
มันสินัวกว่าไส้กรอก
นัวกว่าเยอะ
อ้ำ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 
ความแตกต่างระหว่างตัวหม่ำกับตัวไส้กรอกอีสานมันต่างกันตรงไหนแค่ใส่ข้าวกับไม่ใส่ข้าว
ผมว่าอ่า
อืม
แม่น
ใช่
ใช่
แล้วก็
มันใช้ไส้เป็นตัว texture นอกเหมือนกัน
หม่ำเนี่ยสังเกตดีจะเป็นเนื้อแดงนะ
อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีมันนะ
มัน อันนี้เนื้อสิหลายซุ่มๆมันน่ะสิ
อืม
ไม่บางที่เขาก็สับใส่เลือดด้วยไหมเหรอ
เนื้อหลาย
ใช่
อืม
อย่างนี้ก็ใส่เลือดมา
จะบอกว่ามันแพงมากๆเลย
แพง
แพงแพงอันนี้แพง
แพง
ไอ้หม่ำพกหนึ่งลูกเนี่ยที่คุณกินกันเนี่ยลูกละร้อยกว่าบาท
อันนี้อันนี้อันนี้หม่ำหม่ำวัวหรือหม่ำควาย
เฮ้ย
หม่ำเนื้อไม่รู้เหมือนกันว่าวัว
งัว งัว
น่าจะวัวนะ
หรือควาย ส่วนไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้แท่งๆน่ะ
เออน่าจะเป็นน่าจะเป็นควาย
สาม สามแท่งน่ะสามร้อย
ควายเหรอ
เออเพราะว่า
กว่าบาทนั่นน่ะตกแท่งละร้อย
หืม
คันวัว
เหมือนกันแพงมาก
คันวัวเนี่ยมันมันแพงนะเนื้อเนื้อวัวสิแพงกว่าเนื้อควายนะ
แท่งละร้อยนะ นี่แท่งละร้อยนะ
อืม
ใช่
อันนี้ลูกละร้อยนะ นี่กินไม่ธรรมดานะวันเนี้ย
อืม
กินของไม่กินของไม่ใช่ธรรมดานะ
พี่หน่องแม่งกินเก่งมากเลย
อเมริกันซอสเซจ
อืม
แม่งแดกอะไรก็อร่อย
ไอ้มัมเนี่ยเดี๋ยวฝากพี่น้อง เอฟ ซี บอกให้ด้วยว่าต้นฉบับที่แท้จริงแล้วมันมาจากจังหวัดใดกันแน่เนี่ย
อร่อยนะ
เพลงเพลงอะไร
อ่า
<laughs> บอกแม่น
โอ้ย
ไม่
โอ้ย
แล้วเราอ่ะ
อีกรอบนึง
ไม่รู้อ่ะ
อะ
ไม่รู้อ่ะ
อยู่ทางไหนมันก็มีเหมือนเนาะ
ผมรู้ผมรู้ผมรู้ต้นฉบับหม่ำที่แท้จริงอ่ะมาจากยโส
อ้าว ยโส
อ่ะใช่
ใช่
อันนั้นมันมัมจุกงด
เอ
อ่านี่สึกรู้
อ นี่เรารู้โถ
มันคนละมาบอกถึงมัมอันนี้
เอ
นี่นะ
อ
เออ
ถ้าข้าวสวยร้อนๆนะไข่เจียวโปะ
เป็นไง
อีกแล้วมาอีกแล
อ่
ซอสพริกราด
และแล้วหม่ำทำไงโอ
ก็กินด้วยกันสิ
เอ้ยแม่งมาผิดเวอีกแล้วเนี่ย
มันยังไม่ชิมน้ำหมอมากินด้วยกัน
มึงมาลองมากินดูมา
เฮ้ยอร่อยอร่อย
อร่อยจริง
เป็นไงเยี่ยว
อร่อยอร่อย มาเดี๋ยวพี่ดูกล้องให้มา
เยี่ยว แซ่บป่ะแอมป่ะ
เปรี้ยวอ่ะ
อืมมันสิมันสิสมสมน้ำเลย
ต้องกินกับผักอ่ะ
ต้มปล่อย
อืม
เราพลาดตรงไหนรู้ไหม
ไหนอันไหนเนื้อล้วน
อันอัน
อันนี้นี่
แห้ง
นี้เราเราพลาดตรงไหนรู้ไหมเราไม่มี
เหลือตัวเดียว สุดท้ายแฟนสุดท้ายเมียสวย
กระหล่ำปะ
ใช่
กินพวกกระหล่ำนะ
แตงกวา
เออ
แต่ถ้ากินหนึ่งชิ้นอยากกินผักไปเยอะมากเลยแม่งเปรี้ยวที่หาย
เออรสชาติมันมันเข้มเข้มข้นจริง
เนี่ย อ๋อ เนี่ย ไส้กรอกอีสาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สองสองสอง
เออนั่นแหละ
นี่คืออะไร อันนี้เนื้อล้วนเหรอ
เวลามึงกิน
เนื้อผสมตับ
ดีใจด้วยดิฮู้ฮู้ฮู้อย่างเงี้ย
สมอะไรนะ ผสมหมา
ตับตับ
โอ้
โอ้หมาหากินยากเด้อหมา
แล้วผสมตับหมดเลย
แซ่บ
เออผมอยากรู้อย่างเขาเอาหนังอะไรมา
ผสมเนื้อหมด
โอ้รสชาติดี
ห่อวะ
มันเปรี้ยว
เปรี้ยวดี
เอาบ่หอมันก็สิอยู่จังไดแล้ว
มันกัดไม่รู้
อร่อยนะ
เป็นไงยิ้มเนาะโอ้โหบ่บอกบ่จ๋าเลยหมอนี่เนาะ
โอ้เออ
โอ
แซ่บห้ลายอ่ะ
เอ็มโอ้นี่แสดงว่ามักกันบ่เนื้อนี่ยิ้ม
โอ้ย อร่อยเว้ย
ถามกับบ่ปากบ่ติง กินอย่างเดียว
แปลเหล้ามากินด้วยกันเลยไหม
มึงอย่าไปท้ามันมันยกมาทั้งแก้วเลยเนี่ย
โอ้อร่อยอร่อย
ๆเฮ้ยมันชิมแบบนี้
อร่อยมากนะครับเนี่ย
จริงๆผมแยกไม่ออกนะ
แอมแอม
แม่งก็เหมือนไส้กรอกอีสานแหละ
แนนคล้ายๆกัน
ไม่ไม่อันนั้นมันจะมีข้าวอันนี้ไม่มีข้าว
จากเอ็มเอ็มกับเบิ่งเอาเนี่ยสิบ่เนี่ยสัน
อร่อยเว้ย
ไอ ไออันอันนี้สองเอ้ยอันนี้สองก้อนนั่นปะ
แต่ผมชอบเนื้อล้วนมากกว่า มันเปรี้ยวกว่า
ใช่เนื้อล้วนอร่อยกว่า เอ่อน้องครับน้องเสื้อส้มแอมไหมครับ
แอมค่ะผักแอมมากเลยค่ะ
แอมไหมครับผักนะครับมึงนั่งแดกกับผักนะครับ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เลยเด้อภาษาสวยก็บอกไว้อย่างเนี่ยลืมอีดี
นี่คนสวยแท้เปล่าวะเนี่ย
คอมเมนต์มาบอก
สันจันนี่หว่า
คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปเนี่ยก็อื่นว่าอย่างเนี่ย
โอ้แต่อร่อยว่ะเนี่ย
อืมสุดท้ายพี่น้องก่อนจะจากกันก่อนจะจากลา
อ่า
โอ้ อร่อยมากสุดยอด
เฮ้ยหนังก็อย่าให้เหลือดิโถ
กินเกลี้ยงดีมาก
อืม ฝากช่องทางการติดต่อ
เพื่อเขาจะส่งอะไรมาให้ชิมระบงระเบิด
เบอร์เบอร์โทรขั้นไผอยากได้ก็คอมเมนต์มาเด้อจะเอาให้
นี่โสดใช่ไหม
กลัวน้องลำบาก
ก่อนที่จากกันพี่น้องฝากกันช่องเพจ Facebook นี้เด้อพี่น้องช่องสำราญนินจาพากินอาหารอีสานแซ่บๆแล้วก็ ช่อง YouTube <coughs> สำราญดิงจาฝากกดไลค์กดแชร์หลายๆนะก็คือเก่าพี่น้องก่อนที่จากกันมื้อนี้ก็ ล้างข้าวกัน
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ช่วงปิดคลิปเป็นช่วงอะไรที่อึดอัดมาก
เมื่อไหร่จะพูด
เออนั่งรู้สึกไง
<coughs> ก่อนที่จากกันพี่น้องเด้อฝากไปคือเก่าพี่น้องมักสำราญน้อยๆแต่ให้มักโดนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เบาเบาเบาลูกเบาเบา
เย้